สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีไปออกทริปตั้งแคมป์นะครับ ครั้งแรกด้วย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ แต่ว่า เตรียมของก่อนนะครับ อืม ชุบ นี่ มี หมูปิ้งนะครับเย็นนี้ที่แคมป์ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ไปเตรียมของต่อนะครับ
ออกเดินทางจากสุพรรณบุรีมุ่งสู่นครนายกนะครับ วันนี้เรามีนัดกับ น้องๆที่โลตัสนครนายก เพื่อเข้าไปซื้อเสบียงที่จะทำกินกันในวันแรก ของการตั้งแคมป์นะครับ ตามแผนคือเมนูซุกี้แล้วก็มีหมูปิ้งที่ผมเตรียมไปจากบ้านนะครับ เส้นทางจากสุพรรณบุรีสู่นครนายกวันนี้ที่ผมไป มีการทำถนนเป็นระยะระยะเลยนะครับ จึงทำให้ใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างมากเลยทีเดียว พอเดินทางใกล้ถึงนครนายก จำนวนรถ ก็เริ่มเยอะขึ้นเลยทีเดียวครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นกับติดขัด แต่ตอนนี้รถอีกคันหนึ่ง ที่เรานัดกันไว้ก็ถึงโลตัสเรียบร้อยแล้ว ผมจึงให้น้องๆเดินซื้อของกันก่อนเลย จะได้ไม่เสียเวลาครับ โอ้โห ควันจะดำไปไหนครับเนี่ย ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงโลตัสนครนายกแล้วนะครับ ก็เป็นจุดรวมตัวกันระหว่างรถของผมกับรถของน้องอีกคนหนึ่งนะครับ อ่า ถึงแล้วโลตัสนครนายกทางขวามือนะครับ ก็ขออนุญาตยูเทิร์นก่อนนะครับมาถึงแล้วครับ โลตัสนครนายก จุดแวะแรกที่นัดเจอกันระหว่างรถสองคันนะครับ ในทริปนี้ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตทำธุระให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเลยโอเคครับ เราออกเดินทางกันต่อจากโลตัสนครนายกนะครับ เราจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่บิ๊กเมาส์นะครับ มีเพื่อนแนะนำมาว่าสามชั้นทอดน้ำปลาที่นี่อร่อยมากเลยนะครับ แล้วก็หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จเนี่ย เราก็จะออกเดินทางกันต่อไปยังจุดกางเต็นท์เลยนะครับ ไม่มีแวะที่ไหนแล้วนะครับเราเริ่มเห็นวิวทิวทัศน์ภูเขาสวยๆกันแล้วนะครับตอนนี้ พอขับมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็ใกล้จะถึงอุโมงค์นาดีแล้วนะครับ ผมเห็นป้ายแล้วก็นึกได้ว่าเคยดู ตาม YouTube นะครับว่าเป็นอุโมงค์ที่สวยงามมากเลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงอุโมงค์นาดีแล้วนะครับ อุโมงค์นาดีเป็นอุโมงค์แห่งแรกในประเทศไทยที่มีไว้สำหรับเชื่อมป่าระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ สำหรับให้สัตว์ป่าเดินข้ามไปมาได้ ระยะทางราวๆประมาณ สาม กิโลเมตร ก่อสร้างเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมระยะเวลาก่อสร้าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ วัน และใช้งบประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า จุดสองห้าเจ็ด ล้านบาท สุดยอดและสวยงามมากๆเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ ขับต่อมาสักพักก็เจอกับฝนตกอย่างหนักเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้ในหัวเริ่มคิดถึงความลำบากของการตั้งแคมป์ครั้งแรกแล้วนะครับ ทั้งดินเอยน้ำเอยหรือเป็นโคลนเลยทีเดียวเชียว เป็นการกังวลไปกับการนำรถเข้าจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับ น้องเทาๆนิวยาริสของผมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับ และแล้วเราก็มาถึงทางเข้าสวนสุบินโฮมสเตย์กันแล้วนะครับ ขับต่อมาเรื่อยๆตามเส้นทางก็พบกับจุดกางเต็นท์ของสวนสุบินโฮมสเตย์ ดูครับถึงแล้วสวนสุบินโฮมสเตย์ รถเยอะมากๆเลยนะครับ ล้นจนไม่มีที่จอดกันเลย แต่ว่าน้องๆอีกคันหนึ่งที่มาถึงก่อนเนี่ย ได้หาจุดกางเต็นท์แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเตรียมขนของลงรถกัน หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกับการขนของลงอย่างยากลำบากนะครับ เพราะว่าไม่สามารถใช้บันได ได้นะครับ เนื่องจากมีคนตั้งโต๊ะ Camping กันตรงบันไดจุดลงไป ที่จุดกางเต็นท์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำอาหารกินกันครับ น้องๆก็ได้เตรียมสุกี้ส่วนผมนั้น ก็เตรียม หมูย่างนะครับวันนี้ วันนี้ขอจบคลิปไปกับการกินมื้อเย็นกันเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนเช้าครับ สวัสดีครับ